แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ทั่วประเทศกางกระเป๋ารอการโอนเงินเตรียมโอนในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชี แต่เกษตรกรฟังให้ดีค่ะ ต้องดำเนินการ สาม ข้อ สาม เงื่อนไขนี้ถึงจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน ใครไม่ดำเนินการไม่ได้รับการโอนเงิน ซึ่งการโอนเงินธกสจะจ่ายตรง โอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรเลยนะคะ เป็นเกษตรกรในกลุ่มไหนโอนจริงจ่ายจริงในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้และต้องทำสามเงื่อนไขนี้ให้สำเร็จถึงจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือนั่นเองค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน ทุกคนทั่วประเทศนะคะ แจ้งข่าวด่วนออกมาจากโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยเป็นเพจหลักนะคะคุณผู้ชมสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย เงินช่วยค่าตัดอ้อยสด หกสิบเก้า บาทต่อตัน ซึ่งจะมีการโอนเข้าบัญชีธนาคารธกสของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รอบแรกหรือว่ารอบที่หนึ่งนะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ซึ่งการโอนเงินนี้โอนจริงนะคะ แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขคือเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะต้องทำทั้งหมด สาม ข้อนี้ หากพบปัญหาในการสมัครให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ของสอนได้เลย หรือว่าเจ้าหน้าที่ของโรงงานน้ำตาลนะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่สมาคมชาวไร่อ้อย เพื่อขอความช่วยเหลือนั่นเองค่ะสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ ในการตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีการยืนยันออกมาเป็นหนังสือด่วนที่สุดจากทางสอนนะคะ เตรียมที่จะจ่ายเงินจากทางธนาคารธกสในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยฟังให้ดีค่ะต้องสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ท่านต้องมีแอปพลิเคชันทางรัฐไว้บนมือถือก่อนถึงจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือ สอง ต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนกับเจ้าหน้าที่ของทางสอนหรือว่าโรงงานน้ำตาลค่ะ สาม ต้องสมัครทะเบียนลูกค้าจากทางกระทรวงอุตสาหกรรมด้วย ทั้งนี้นะคะฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เข้าร่วมโครงการที่จะได้รับสิทธิ์หากไม่ทำสามข้อนี้ไม่สามารถโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้ค่ะนอกจากนี้มีการประชาสัมพันธ์ถึงพื้นที่เสี่ยงจากภัยสงครามนะคะ ที่อยู่ในส่วนของชายแดน สุรินทร์ บุรีรัมย์ แล้วก็สระแก้วค่ะ ให้สอบถามกับทางสมาคมชาวไร่อ้อยได้เลย หรือว่าโรงงานน้ำตาล เกี่ยวกับการยื่นเรื่องการขออนุโลม แต่เนื่องจากวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ เป็นวันหยุดราชการจึงอาจยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนให้นั่นค่ะ แต่ว่าพี่น้องประชาชนเกษตรกรชาวไร่อ้อยจะต้องสมัครยืนยันตัวตน ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนทำไม่เป็นติดต่อเจ้าหน้าที่สอนหรือว่าโรงงานน้ำตาลส่วนของท่านเป็นสมาชิกได้เลย และท่านต้องสมัครทะเบียนลูกค้ากระทรวงอุตสาหกรรมด้วยค่ะ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ได้นะคะ แล้วก็จะต้องทำหรือว่าติดตามในส่วนของเพจออนไลน์ต่างๆ ที่ในส่วนของทางสอนนะคะคุณผู้ชม ระบบของทางกระทรวงอุตสาหกรรมอาจจะสมัครในช่วงเวลากลางคืนค่ะนั้นพี่น้องเกษตรกรท่านไหนนะคะ มีความสงสัยประเด็นไหนอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สอบถามไปได้ที่สอนแล้วก็โรงงานน้ำตาลที่ท่านเป็นสมาชิก แล้วก็มีสมาชิกทำคู่สัญญาไว้นั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากมาจริงจ่ายจริงแน่นอน แต่ สาม เงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชน และต้องสมัครทะเบียนลูกค้ากระทรวงอุตสาหกรรมอันนี้สำคัญมากๆ ไม่ทำไม่ได้เงินนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ